สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะเราก็ชื่อลูกชุบนะคะหลายๆคน,นก็รู้จักกันดีอยู่แล้วนะคะในวงการฟิตตี้หรือว่านางแบบต้องบอกว่าวันนี้ค่ะมีเคล็ดลับดีๆที่จะมานําเสนอกับทุกท่านเลยเมื่อท่านบอกว่าเอ๊ะทาไมลูกชุบแบบขาวจางทําไมตัวเล็กจางเอ๊ะไปทําอะไรมานะทําไมเปลี่ยนตัวเองบ่อยมากแบบร่างกายดูเฟิร์มขึ้นผิวดูขาวขึ้นหน้าอกดูฟูขึ้นโอ้โหต้องบอกว่าต้องขอบคุณจริงๆค่ะจา ซีเคชัมมี่นะคะที่สนับสนุนแบบนี้นี่อันนี้ค่ะจะเป็นว่านชักมดลูกนะคะตัวนี้ผู้หญิงควรจะเอาติดกระเป๋าไว้เลยเพราะอะไรเพราะว่าผู้หญิงเราอ่ะจะมีประจำเดือนทุกเดือนถูกต้องไหมคะเพราะฉะนั้นแล้วบางคนจะชอบปวดท้องประจําเดือนประจําเดือนไม่มาอ่ามาไม่เพ็นปกตินะคะตัวนี้ช่วยได้1เมต็ดตอนหนึ่งวันเท่านั้นแล้วก็ที่สําคัญนอกจากเขาจะช่วยในเรื่องของการปวดท้องแล้วเป็นประจําเดือนแล้วที่สําคัญค่ะผิวขาวกระจ่าง ก็น่าอากฟูสวยหุ่นเฟิร์มแบบนี้ต้องบอกเลยว่าตัวนี้ค่ะสําหรับทุกคนอยากแนะนํามากๆเลยนี่คือเคล็ดลับดีๆที่ลูกชุบอยากจะมาแนะนําให้ทุกท่านได้รู้แล้วก็ที่สําคัญคือส่วนผสนมของเขานะต้องบอกว่าเป็นสมุนไพรจริงๆและซึ่งสมุนไพรตัวนี้เขาจะทําดูแลร่างกายของผู้หญิงเราให้ดูสวยขึ้นดูดีขึ้นเสิมผักกระจจาใสาขึ้นเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าสรรพคุณมีอะไรบ้างเดี๋ยวอ่านให้ฟังนะ สำหรับสรรพคุณก็จะมีว่านชักงดลูกนะคะกาวเครือขาวว่านสักเหล็กเข้าฝอยกดเชียงและอื่นอีกมากมายตัวนี้ต้องบอกว่าเขาจดทะเบียนเป็นยาแล้วเรียบร้อยเพราะฉะนั้นแล้วค่ะปลอดภัยผ่านออยลร้อยเอร์เซ็นแนะนำเลยจ้าจากว่านชักงดลูกนะคะซีเค็ดแชมมิง่งลูกชุกก็มีเคล็ดลับดีๆแบบนี้แหละที่จะมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้กันต้องบอกว่าใครที่มีแฟนเพจล,ลูกชุหรือว่ามีในเรื่องของอ่าอ่า อินตาแกรมหรือว่าจะเป็น f เฟซบุ o กรู้กันอยู่ดีว่าอ่ารู้กันดีอยู่แล้วว่าลูกชิ้นจะชอบมีอะไรแบบมาแนะนำไม่ว่าจะเป็นเรื่องสัญปกรรมหรือเรื่ต่างๆมากมายแล้ววันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่อยากจะมาแนะนํากันนะคะขาดไม่ได้เลยจ้าสาหรับสาวาว่าชังลูกเก็บในกระเป๋าไว้นะแน่นอนว่าช่วยเหลือคุณได้จริงๆบ๊าย